โจ้ฝีมือเจ๊อร่อยไหม
มาท่านผู้ชมมากินข้าวแรกน้ำกัน นะครับวันนี้ตะวินนะครับเพิ่นได้โชคท่านผู้ชม นะครับเพิ่นได้ว่าเอาเอาเนื้อมาลาบกับย่าง นะครับ อะไรไม่ตะวิน
อร่อยครับ
อ่านะครับ
เนื้อย่างลาบ
อืมแซ่บประสันนี่แหละครับยังมาแรงก็จะมีเพื่อนบ่าวเฒ่าหมู่บ่าวเฒ่านี่แหละครับพอกันทุกแรงตะวินเจลอตเตอรี่แม่หมูท่านผู้ชม
ค่ะมาค่ะ
อ่าพอกันย่ำแรง
เอาจานไปสักก่อน
ย่ำครับย่ำมืดนะครับ
อืม
มื่อนี้ก็เลยแต่วินเลยว่าเอากินข้าวน้ำกันก่อนสั่นซิมจักหน่อย
ครับ
ธรรมดาเพิ่นก็บ่ค่อยกินน้ำท่านผู้ชม
มากินน้ำ เอาไปที่นี่แล้วเขาก็กิน
เพื่อนกันนี่แหละ อืม แต่วินเลยว่าเอาบ่าวเฒ่าพ่อกินข้าวแซ่บ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยเพิ่นว่า <laughs> เอาน้ำเก๊กฮวยแน่สั่นก็เลยเอาท่านผู้ชม นะครับเพิ่นโดนๆเพิ่นว่าเพิ่นจะมีโชคขอบคุณนะครับผม
อ่อนอ่อนแซ่บค่ะมามา
เอามากินข้าวแรกน้ำกันนะครับ คืนวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดท่านผู้ชม ย่ำค่ำย่ำมืด ฮ้อนเนาะบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ฮ้อน
จังไดโจแซ่บบ่จังไดเอาแม่คุย
คุยแล้วเร็ว
เออ
เฮ็ดบ่
บ่บ่เคยพ้อจังซี่จักเที่ยนะ
เออ
อื
เอาย่างแล้วเป็นไดย่างแล้วเป็นไดจิ้มน้ำจิ้มมึงดูโจ
ม
คล้ายๆลำพูนคล้ายๆลำพูนนะ
ดู
อื
ใส่น้ำจิ้มมึงดู
ม
น้ำกินลำพูน
เออเอาแต่ว่าไอ้สาวสกลเจแล้วเป็นคนเฮ็ดที่โจ
เออ
เออ <laughs> ฝีมือเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
เป็นอะไร ค่ะจัง
บ่มีหม้องติ
แซ่บบ่เจ
บางที
เอาสวัสดีเจลอตเตอรี่สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะจนจะอิ่ม
สวัสดีค่ะ
อ่า
แล้วเบ้าเท่า
จนสีอิ่มแล้ว อันตะวินท่านผู้ชมนี่
กินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นทางรออยู่ว่าบ่ค่อยเห็นตะวินกินข้าวพร้อมจักเทีย โอกาสดีท่านผู้ชมนี่แหละ
ครับ
เออ เพิ่นว่าล่อล่อมาโดนเออ
ตะวินกินช้า
ตะวินชา
สองปี สองปีกว่า
สองปีกว่า
คาบละสมง
เออ นะครับ บางเมื่อบ้าวเท่าก็กินกับเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ แรงเทียกระทายเจลอตเตอรี่จนว่ากินอิ่มบัดดับบ้าวเท่าก็จังกินที่หลังแต่ละมื้อ
เจ้าของเขานอนเตื้อ
อ่าพอกันสุดแรกได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผมอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ารออยู่อยากเห็นตะวินกินข้าวพร้อมมาสั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออตะวินเพิ่นว่ามื้อนี้จังไดก็อยู่กิน
เป็น
บ่ครับกินเลยกินเลยกินเลยนะครับผมเออ เดี๋ยวจังจะเดี๋ยวกินตามหลังมันตั้งหลายพี่น้อง <laughs> เอาแม่โจ้ลุย
เฮ้ยแม่จ้า
ไปเลย
เออ
ไปนำอยู่นี่
อืมกินเข้าไป
เอามาได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับมากินข้าวน้ำกัน นะครับกินข้าวแล้วนะครับคืนนี้จะพาไปรับชมครับอสารคามนะครับผมอสารคาม นะครับของแท้เซียนตัวจริง นะครับมาโค้งสุดท้ายให้ซีเก่าวงให้ซีเก่าเลย
โรลาบิ
นะครับเพิ่นกระยำว่ากลับตัวด้วยนะครับ
แค่
กินได้ไหม
กลับอยู่
วงซีเก่าตัวเดียวนะครับกลับตัวด้วยสี่เก้าเก้าสี่นะครับเข่าเต็มเต็มท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจังไปฟังน้ำกันขึ้นนี้ นะครับผมเวลาประมาณสามทุ่มพุ่นละเพิ่นว่า นะครับผมอ่า มากินข้าวน้ำตะวินพุ่นนะโอ้ตะวิน ใส่นี่ไปยัง
เนื้อแดงครับ
ใส่เก๊กฮวยไปกินข้าวอร่อยไหมตะวิน
อร่อยครับ
ตะวินเพิ่นเลยว่าเอาบ่าวเฒ่าเอาจักแก้วแน่ว่าสั่นเพิ่นว่าพอกินข้าวแซ่บ อุ่นน่ะลาบฝีมือเจแซ่บปะเจ
แซ่บ เป็นอิ่มไหนบ้าเขา
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก้อนท่านผู้ชมนะครับ
อืม
กินไปเลยนะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าทายจักน้อยเท่าไหร่กินตามหลังท่านผู้ชมท่านที่กัน นะครับตามมื้อนี้คือจะกินข้าวบ่แซ่บดอกพี่น้อง
แซ่บ แซ่บแซ่บ
นะครับหมดแห้งนะครับเอ่อหมดพี่น้อง
เอาข้าวบะแห้ง
หมดงวดนี้
แบบคือเอาเนาะ
นะครับ
กินเจ้ากิน
หมด อ่า เอาไปพุลตวินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัง อ่าเดี๋ยวจะจัดการ อืม นะครับผม
เออ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเวลาประมาณสามทุ่มแล้วท่านผู้ชม นะครับจะพาท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับมารับชมนะผมอสารคามของแท้ นะครับผมบ่ต้องรอนานออกปุ๊บให้ทันทีเลย นะครับ กลับมา เดินดีสี่เก้าเก้าสี่วงกลมให้เม็ดเดียววงกลมให้สี่เก้า และก็เน้นย้ำว่ากลับตัวด้วย นะครับ ถือว่าแม่นนะครับผม เด่นบนเด่นสี่รองสามเน้นสี่งวดนี่เน้นหลักสี่วงกลมให้สี่เจ็ดกับสี่เก้า นะครับอาจารย์ก็ย้ำว่าสองคู่นี้มามาลงให้ เอฟ ซี โค้งสุดท้าย นะครับ เอานะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ทำชมเด้อนะครับคืนนี้ดึกแล้วนะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาชมมาฟังน้ำกัน นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้นะครับ อ่า
ผม
ถ้ากลับมาเดินดีแล้วจะเข่าเง่าเป็นบ่อาจารย์
ครับ
อ่า
ก็ว่ามักมักมักกับมักกับมักเข้าที่เข้าเข้าที่เลยครับผมก็มัก
แมนอาจารย์ย้ำคักอยู่อืม มักสี่เก้าเก้าสี่กับสี่เจ็ดเจ็ดสี่อาจารย์ว่าวงสองคู่นี่
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ว่าเด่นหลักสี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บ่าวเท่าผันมักคักอาจารย์เก้าโอ้ยย้ำคักพี่น้อง ฝันกับแต่แม่นฝันคักอาจารย์ ผู้เฒ่ากับมาให้คักอิลี ผันมาสามคน <laughs> อาจารย์นำมักคักเก้าสามนี่ เออ นะครับกับเก้าหาเลขประจำท่านผู้ชมเอานะครับผม
ครับผม
จนว่าเขาอ่อนอืมมือนี้ก็ได้ สู่ต่อคือเก่านะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเด้อครับที่ให้กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี คือกันสุขุสุขคนนะครับผมสู่กันต่ออ่า
ครับ
ได้เล่นว่าอาจารย์
วันนี้มันกับมันกับผิดหลุดมาหลายงวดเนาะครับมันก็เป็นธรรมดาหรอกครับ
ครับ
มันก็บ่รู้ว่าสิครับผม
งวดนี้ได้แล้วต้องงวดแล้ว
ครับผมงวดนี้ก็ได้แล้วครับ
อ่า บ่ต้องรอโดนของอาจารย์
ครับ ครับผมตามสูตรคือเก่าเหรอครับ
อ่า สิบหก มีนาคมหกแปด อ่า
ครับผม
เอาเลยครับอาจารย์
เด่น หนึ่งกับสองครับ
เด่นหนึ่งกับสอง
เน้นไปที่สองครับ
ครับ
เน้นให้เลยเหรอครับ
เน้นให้เลยอ่า
ครับผมเน้นตัวเน้นตัววิ่งเลยเหรอครับ
เด่นตัววิ่งนะท่านผู้ชมเด้อ
ครับเน้นตัววิ่งครับสอง
เด่นไปที่สองอ่าเอา
เลขติดนี่ ที่ห้าหกครับเลขติด
เลขติด เลขติดนี่สี่ ห้าหก ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
ครับ <coughs> จับคู่ครับ
จับคู่ครับ
สองสี่สองห้าสองหกครับ
ครับ
ครับผม
เอารักสองตัวเด่นขึ้นก่อน
ครับผมเอาตัวเด่นขึ้นก้อนครับ
สองสี่ สองห้า สองหกครับ
ครับผมแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับ
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก
ครับผม
กลับตัวด้วยป่ะครับผม
ครับผมกลับตัวด้วยนะครับ
งวดที่ผ่านมาสี่เก้าเพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่าก็เขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมว่ากลับตัวด้วย อ่า
ครับ
เน้นลักสองบาจัน
เน้นรักสองครับเน้นรักสองครับ
อ่าขีดไปเลยสองสี่สองห้าสองหก
ครับผม
เน้นคักๆให้วงคู่ใดครับ
วงสองสี่สองหกครับ
วงสองสี่ สองหกอ่า
ครับผม
เอา นะครับอ่าอาจารย์
หลักสี่ครับ
หาเข้ามาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผู้ชมนะครับ
ครับผม
อ่า งวดที่แล้วมักซีนะครับโอ้ยน่าจะ ติดเก้าซีของอาจารย์ไว้ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ย้ำ เอฟ ซี ยมมั่นใจเด้อสัญจรนี่เก้า นะครับ
ครับ
หาหาเก่าที่ท่านผู้ชม นะครับหาหาเพราะว่าทะเบียนรถฝันว่าเพิ่น มาเอารถ เอารถเพิ่นมาเอารถไปนะเพิ่นไปค้นเนื้อครับเอาขึ้นมาให้ว่าสั่น นะครับหาหาศูนย์หาศูนย์ว่าออกแล้ว ก็เลยเอาหาหาโอ้ลดนะครับน่าจะลดลงน้ำ หาศูนย์ถ้าลดลงแต้มหนึ่งกับสี่เก้า
น่าน่าน่าที่รถจะลงมาตัวหนึ่งเนาะครับผม
อ่า หาศูนย์ขาถ้าลดลงก็จะเป็นสี่เก้าหาหาถ้าลดลงก็จะเป็นหาสี่ <laughs> อ่านะครับออกแล้วจึงตีได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คุยสู่กันฟังซื่อ
ห้าห้า ครับ ครับผม
อย่าว่าอย่าว่าโอ้ยออกแล้วมามามาแปลความฝันมันก็ได้แหละนะครับก็ว่าสู่กันฟัง
ครับ
เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชมอสารคาม เอาใกล้ๆโค้งสุดท้ายจังจะย้ำให้ เอฟ ซี อีกเนาะไออาจารย์เนาะ
ครับ
อ่า
ครับผม
มาเบิ่งน้ำกันครับ อสารคามอยู่ในสาย นะครับมาดึกๆคือเก่าท่านผู้ชม นะครับออกปุ๊บปล่อยปั๊บนะครับบ่ต้องรอนานอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเด่นบนเด่นสี่รองสามนะครับเน้นหลักสี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าวงกลม สี่ เจ็ดกับสี่ เก้ากลับตัวด้วยมาตัววงเลย สี่ เก้า เก้า สี่ อันนี้ก็ถือว่าเขาตรงๆด้วยท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเพิ่นว่ากลับตัวด้วย นะครับ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าเอานะครับ เด่นหนึ่งกับสองเด่นที่สองนะครับเลขติดสี่ ห้า หก นะครับชุดเด่นกับสอง สี่ สอง ห้า สอง หกครับ วงกลมให้สองคู่สอง สี่กับสอง หกนะครับตัวรองคือหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกกับตัวด้วยเหมือนเดิม นะครับถ้าเข้ามักกับไปหา สั่งจองลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับบ่เบิ่งบ่มักกับเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าถ้าได้เขาและเดินดีเดินยาวนะครับผม อ่า เน้นสองเลยบ่อาจารย์
ครับผมเน้นหลักสองเหรอครับ
อ่าเอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับ เด่นที่หลักสอง บรรยากาศฮ้อนแห้งได้ท่านผู้ชมเด้อฮ้อนนะครับทั้งสารคามอาจารย์
ครับ ปีนี้ปีนี้ก็ ครับผมปีนี้คือว่าอากาศมีร้อนจัดอยู่ครับปีนี้
ครับเออ
ครับผมปีนี้
หนาวหนาวกับหนาวจัดเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้ ครับผม
ถึงหนาฮ้อนกันฮ้อนจัดได้ท่านผู้ชมเด้อเออ เอา นะครับ โค้งสุดท้ายจังรอชมจะมีชุดสามตัวให้น้ำบ่อาจารย์ชุดสามตัวได้คำนวณแน่บ่
ครับ ติด เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งอยู่เหรอครับตัวนี้
อ่า เพราะว่าอาจจะมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นำเพราะว่าลงตั้งแต่ตอนงวดท่านผู้ชม นะครับ อ่า เอฟ ซี อาจจะลืมนะครับใกล้ๆเดี๋ยวว่าเราจะมาย้ำอสารคามให้นะครับผมเพื่อได้ชุดสามตัวนำ
ครับผมใกล้ๆมือหาวิเคราะห์เบิ่งอีกครับ
อืม บ้านเฮาอากาศร้อนนะครับผม
ครับ
เอาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผม
โชคให้หมานครับวันนี้
ครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอานะครับท่านผู้ชมอสารคามนะครับ เซียนตัวจริงนะครับท่านผู้ชมออกปุ๊บให้ปั๊บนะครับกลับมาเดินดีแล้วนะครับผม บรรยากาศบ้านเฮ้านะครับฮ้อนครับพี่น้องนะครับเขานาฮ้อนแล้วฮ้อนก็คือฮ้อนที่บาทเนี่ย นะครับ <coughs> เดินทางทุกวัน นะพี่น้อง ช่วงกลางวันนะครับบ่าวเฒ่าจะเดินทางทุกวันนะพี่น้องเด้อนะครับออกไปถ่ายคลิป ทุกวันนะครับกลับมาจะพ้อกับบ่าวเฒ่า อยู่ที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่ครัวหมลงโปงเปงจะพ้อกันย่ำมือแรงที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่กับเวลากินข้าว นะครับก็จะถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชม นะครับย่ำมือแรงจะเป็นเวลาเว้าโน่หัวมวนกันนะครับกลับจากมาออกไปถ่ายคลิป แอบนะครับผม เอานะครับขอบคุณอสารคามนะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นให้แนวทางมานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนขอบคุณพี่ปานาอาทุกท่านครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอายุมันคนยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่และทุกทุกท่านนะครับผมให้เฮงๆนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ